ก็ หลังจาก ย้ายหอระฆังเสร็จนะครับผม ก็เป็นการเตรียมรถนะครับ เตรียมย้าย กุฏิมื้ออื่นนะครับผมจากประมาณสิบห้าโลนะครับ จากอีกหมู่บ้านหนึ่งมาอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับผมก็คือเหมือนจะถวายวัดละมั้ง ก็ขนของลงนะครับผม ขนของเอาคอกลงนะครับผม ก็ตอนนี้ก็จะเป็นการ บำรุงนะครับบำรุงเครื่องมือนะครับ ซ่อมแซมนะครับผม หลังจากเฮ็ดหอระฆังแล้วนะครับ ก็ สร้างคมก็สิเฮ็ด หลังคานะครับผม เฮ็ดตกขวางคอกนะครับแล้วก็ ผ้าเต็นท์คลุมนะครับผม ของเก่ามันหักนะครับผม สำหรับสร้างอื่นนะครับผมก็ ทำความสะอาดรถครับ ขี้ดินแล้วมันรถสิบล้อนะครับทั้งนั้น ขึ้นมาน้ำเหล็กนะครับผม เจองานใดฝนตกนะครับ มันก็มีขี้ตมยังติดขึ้นมานะครับเพราะมันแห้งนะครับมันก็ โคลนอยู่เครื่องรถนะครับ ก็สำหรับหน้างานหลังนี้นะผมก็อยู่สารคามนะครับผม ก็อยู่วัดเหมือนเดิมนะครับผมสามงานแล้วนะครับ ติดต่อกันสามงานแล้วนะครับผมอยู่วัดเหมือนเดิมนะครับ กามาแรกน่าจะพักหนีนะครับผม สำหรับอุปกรณ์นะครับก็ขนลงรถเสร็จเรียบร้อยนะครับ เครื่องเหล็กเครื่องขาหลอกเครื่องหัวแท่นนะครับผม กะดีที่มีโฮมใหม่นะครับผม โฮมลำไยนะครับ กับโฮมบักคอนะครับผม
บอกเขาซื้อสีสเปรย์มา
นั่นมาซื้อดอก ยั่งเลยล่ะ
สีแดง
สีฟ้า
สีเต๋
ปุ๊กนั่นดิ
ที่โดนลูกคม
กับสองหลังนะครับกุฏินะครับก็สิเอามือละหลังนะครับเพราะว่าง่ายมากก็ต้องเอามาใส่เสานะครับผม ก็คลิปนี้ก็สิประมาณนี้นะครับผมอัปเดต ทีมงานนะครับ มื้อแลงก็น่าจะนอนนี่นะครับนอนนี่แหละหลังเมมนี่แหละครับ เมมอยู่หลังห้องน้ำนะครับผมเห็นหลังคาแดงๆนะครับ สำหรับสังคมนะผมก็สิเฮ็ด ตัวกันหลังคารถนะครับ ไปทุกที่ที่มีงานนะ
อันนี้มันต้องตรงเลยเพราะว่าไอ้ปอกมันตรงเออแต่ว่าเหล็กมันต้องไปโค้งเอา หาวิธีดัดเอาอันนี้ที่อยู่เฉียงเฉียงมันลงมาสุดเลย บอกมันไปหันละ
ถ้าสิดัดมันโค้งก็เฮ็ดงอฝั่งเดียวซะก่อนไปดัดซะก่อนยังไปวัดอีกฝั่งหนึ่ง ถ้าเจ้าตัดเลยถ้าเจ้าตัดเลยถ้าไปงอมันสิสั่นลงอีกหรือเปล่า
มันก็หดประมาณเลย
เออ มันสิครึ่งงวดทีเดียว เจ้าเจ้าเฮ็ดฝั่งเจ้าอย่าฟ้าวเชื่อมก็ได้ อย่าฟ้าวเชื่อมก็ได้ ตัวนี้อย่าฟ้าวเชื่อม
แต่ว่าตัวนี้มันต้องตรงนี่ตรงที่เขาเนี่ยเพราะปอกมันตรง
อืม
อันมึงเห็นว่าตรงปุ๊บมันเสียบมันเสียบมันลงเสียบมันลงเนี่ย
เวลาเวลาโค้งมันถึงงอพอดีเด่น เวลาโค้งมันถึงงอพอดี
มันเกี่ยวบ่โค้งบ่โค้งมันเฮ็ดไปตัวนี้ตรงตรงว่าตัวดัดตัวนั้นรักษาระยะมันตัวนี้เห็นมันได้มันก็ได้คือเก่าแต่ว่าตัวนี้มันสิเฉียงบ่ได้เนี่ยมันต้องโค้งมันนี่ลงปอกมัน
เฮ็ดผิดแล้วต้อง เฮ็ดผิดแล้วต้องโค้งก่อน จังงั้นเฮ็ดอันนี้ลักใส่
ไปโค้งอย่างนี้ก็บ่ทันได้สายหรอก
ว่าเป็นหยังเพราะมันทางเดียว
เออเพราะมันข้างเดียว ถ้าตัดสองข้างแล้วมันยังสายมันสิหดเข้า
เฮ็ดแมงตรงๆนะ
ตำหัวแล้ว เฮ็ดตรงก็ดีโพดแต่ว่ามันตำหัวว่ะ มันต่ำโพดคอก ถ้าอีกจักสองขั้นสามขั้นนี่พอดีเลยอีกสามขั้น
ร้อยแปดสิบมันกำลังดี
อืม
เม็ดห้าสิบมันสั่นโพด
มันพอกลมหลอด
อันนั้นเดี๋ยวต้องไปวัดมัน ต้องเฮ็ดเด็กให้โค้งก่อน
ไอ้สัตว์
วัดไม่เอาโค้งปุ๊บมันก็หดเลย
ช่างปอนนะครับ
ทางเดียวว่าเป็นหยัง นี่ก็ต้องตรงคือเขานี่
ช่างเตอร์พาสวบนะครับ
ถึงก่อนเลย มันก็ได้แม่นมันเด้บอกให้
ก็สำหรับลอกนะครับผมทุกวันนี้นะครับ ก็ใช้เป็นลอกสามตันนะครับผม ลอกสามตันครับ แล้วก็จะมีลอกหนึ่งตันนะครับ
นี่ก็บ่งาม บอกเลย มึงที่หักตรงลงงาม
ก็จะประมาณนี้นะครับผมคลิปนี้นะครับอัปเดตหน้างานนะครับ
ไกลๆตรงนี้
อัปเดตทีมงานนะวันนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็สนใจติดต่องานดีดบ้านได้นะครับผมศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก สาม หนึ่ง หนึ่ง หก เจ็ดนะครับหรือจะแอดไลน์ตามเบอร์โทรเลยนะครับผม ดีดได้หมดนะครับจะเป็นศาลาแบบนี้นะครับเป็นโบสถ์เป็น สิ่งปลูกสร้างต่างๆนะครับผมก็สามารถดีดย้ายได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ